แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ จังหวัดแพร่เปิดศูนย์ประสานงานโครงการความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์สนธยา เครือเวทย์ รองอธิบดีอัยการ สถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการ รักษาการในตำแหน่งรองอธิบดีอัยการภาค ห้า เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ประสานงานโครงการความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ ณ ที่ทำการกำนันตำบลแม่จั๊วะ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ โดยนายสิทธิชัย กาจเจริญ คณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยภายในงานมีคณะผู้มีเกียรติ นายชัยณรงค์ สุวรรณโน อัยการจังหวัดแพร่ นางสาวนวชน วรานุภาพกุล อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดแพร่ นายนรพล วิริยะโสหต อัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ นายกิตชัย กิจพิญโย ประธานคณะกรรมการการมีส่วนร่วมภาคประชาชน นายชนวิทย์ พิมพิลา ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแพร่ นายอาทิตย์ กึกก้อง หัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและพรรคการเมือง นายสุภสรร สินชูศรี พาณิชย์จังหวัดแพร่ นายประจักษ์ จินดาจำรูน นายอำเภอเด่นชัย พันตำรวจเอกเบน วงเครือ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเด่นชัย นายพิเชษฐ์ ศรีตะวัน นายกเทศมนตรีตำบลแม่จั๊วะ นายรมเพชร เสาแดน ผู้อำนวยการโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่จั๊วะ และคณะสโมสรโรตารี่เวียงโกสัย ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยงาน องค์กรต่างๆ และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากค่ะ โดยกิจกรรมในวันนี้ได้จัดให้มีกิจกรรมให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้ ผู้พิการ การปล่อยพันธุ์ปลาและการปลูกป่าด้วยค่ะ ซึ่งนายสิทธิชัยกล่าวว่า สืบเนื่องจากสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับเด็กเยาวชนและสถาบันครอบครัว สร้างกรอบป้องกันมิให้เด็กและเยาวชนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดอาญา ตลอดจนการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ในการป้องกัน พัฒนาศักยภาพ ช่วยเหลือและประสานส่งต่อเพื่อการคุ้มครองสิทธิเด็กและเยาวชน ทั้งที่เป็นผู้เสียหาย ผู้ต้องหาในคดีอาญา จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนขึ้น เพื่อให้ความช่วยเหลือในการคุ้มครองสิทธิเด็ก เยาวชนและสถาบันครอบครัวในพื้นที่ตำบลแม่จั๊วะ และพื้นที่ใกล้เคียง และให้คำปรึกษาแนะนำปัญหาด้านกฎหมาย และจัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนความรู้และความเห็นในการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนค่ะ
พาณิชย์จังหวัดท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งนะครับท่านคดี เยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวอำเภอเด่นชัยทุกท่านนะครับกับผมนายประจักษ์จิดาจำรูนนะครับนายอำเภอเด่นชัย ในนามของ ส่วนราชการนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับองค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอเด่นชัยนะครับเวชนะครับรองอธิบดีอัยการภาคห้าพร้อมคณะด้วยความยินดียิ่งนะครับ ในโอกาสในวันนี้ที่ เปิดศูนย์ประสานงานโครงการความร่วมมือ ในการพัฒนาเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ในวันนี้นะครับ ก็ เยาวชนนะครับและครอบครัวนะครับที่เรารับทราบนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะสังคมเศรษฐกิจนะครับรวมเรื่องอื่นเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็สำหรับเด็กและเยาวชนเราเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ ทั้ง ผู้เป็นผู้เสียหายเองนะครับเป็นผู้ต้องหาเองนะครับซึ่งวันนี้วัตถุประสงค์นะครับ ก็คงจะในเรื่องของการ ในการป้องกันนะครับการพัฒนาศักยภาพรวมถึงการคุ้มครองสิทธินะครับให้แก่เด็กและเยาวชนนะครับก็ถือเป็น โอกาสอันดีนะครับที่ เราจะได้มีศูนย์นะครับในพื้นที่ที่จะนะครับได้จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อในด้านต่างๆที่ผมได้กล่าวนำเรียนในเบื้องต้นนะครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าเรียนท่านดรสนธยา เขียวเวช รองอธิบดีอัยการภาคห้า กับผมนายสิทธิชัยกาจเจริญคณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาศักยภาพเด็กเยาวชนสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้ กรุณา มาเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ประสานงานโครงการความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ในวันนี้ สืบเนื่องจากสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัว ได้จัดโครงการขึ้น เพื่อเผยแพร่ความรู้ทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับเด็กเยาวชนสถาบันครอบครัวสร้าง เกราะป้องกันมิให้เด็กและเยาวชนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดอาญาตลอดจนการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนในการป้องกันพัฒนาศักยภาพช่วยเหลือและประสานส่งต่อเพื่อ การคุ้มครองสิทธิและเยาวชน ประสานงานโครงการความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนสำนักงานอัยการครอบครัวในพื้นที่ของตำบลแม่จั๊วและพื้นที่ต่างๆกิจกรรมแลกเปลี่ยน
จังหวัดแพร่ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเด่นชัย ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแพร่ เวียงโกสัย ท่านประธานหอการค้าจังหวัดแพร่ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่จั๊ว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและมีความยินดีที่ได้มีโอกาส ได้รับมอบหมายจากท่านอธิบดีอัยการภาคห้า ให้มาเป็นประธานในพิธี เปิดศูนย์ประสานงานโครงการ ความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน มีวิสัยทัศน์ และพันธกิจ เป็นองค์กรแห่งความยุติธรรมของสังคม เพื่อความมั่นคงของชาติและความผาสุกของประชาชน และเป็นองค์กรที่พึ่งด้านกฎหมายของพรสมบูรณ์สิริท่านอัยการสูงสุด ได้มีนโยบายในการบริหารงานของสำนักงานอัยการสูงสุด ในการที่จะขับเคลื่อนภารกิจของสำนักงานอัยการสูงสุดเท่าเทียม สอง มุ่งพัฒนาองค์กรอัยการ และ สาม ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมของพนักงานอัยการเพื่อความผาสุกของประชาชน ภายใต้แนวความคิดที่ว่า ซื่อสัตย์ สุจริต เที่ยงธรรม สร้างความยุติธรรมแก่ประชาชน สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ เป็นหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ภายใต้สังกัดของสำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์และพันธกิจของสำนักงานอัยการสูงสุดและตามนโยบายการบริหารงานของท่านอัยการสูงสุดตามที่ได้กล่าวมา จึงได้มีการจัดโครงการ ความร่วมมือ ในการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นลูกหลานของพวกเราชาวจังหวัดแพร่เพื่อพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ในการที่จะป้องกันพัฒนาศักยภาพ ช่วยเหลือและประสานงานส่งต่อ ในการคุ้มครองสิทธิเด็กและเยาวชน ทั้งที่เป็นผู้เสียหายและเป็นผู้กระทำความผิดในคดีอาญา และได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการมีส่วนร่วม ของประชาชนในการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนตามโครงการนี้ ทั้งนี้สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ ได้รับความร่วมมือจากท่านดอกเตอร์สิทธิชัยกาจเจริญ ในฐานะคณะกรรมการ ผู้มีส่วนร่วมภาคประชาชนในการพัฒนาศักยภาพ ของเด็กและเยาวชน สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่โดยการจัดตั้งศูนย์ประสานงานตามโครงการความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน ณ ที่ทำการกำนันตำบลแม่จั๊วอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ ก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า ศูนย์ประสานงานนี้จะเป็นสถานที่แรกในการให้ความช่วยเหลือและประสานงาน ในการคุ้มครองสิทธิ์ของเด็กและเยาวชน สถาบันครอบครัว ตลอดจนการป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชนเข้าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดอาญา อันเป็นการสร้างความผาสุกให้แก่ประชาชนในพื้นที่สมควร กระผม ขอเปิดศูนย์ประสานงานโครงการความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานนะคะลำดับต่อไปจะเป็นพิธีเปิดป้ายศูนย์ประสานงานโครงการความร่วมมือขอระบบเปิดป้ายเราห้า สี่ สาม ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอกราบขอบคุณท่านทีมสโมสรโรตารี่เวียงโกไสค่ะ ที่เวียงโกไสค่ะ ค่ะชุดที่สามค่ะพี่น้อง ค่ะชุดต่อ พบปะบรรยาย โครงการและท่านรองอธิการ
นะครับท่านผู้นำ ท้องถิ่น พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้อย่างที่ผมกราบเรียนไปในขณะที่ ทำหน้าที่ได้รับมอบหมายเป็นประธานในการเปิดศูนย์นี้นะครับ ในระหว่างที่ผมกล่าว หลายสิ่งหลายอย่างที่ปรากฏนะครับ ในสายตาของผมเอง จนกระทั่งนำไปสู่ความรู้สึกความคิดนะครับว่า ศูนย์นี้ที่เราเปิดขึ้นมานั้นจะต้องมีความยั่งยืนจะต้อง มีความพัฒนาถาวรต่อไปในอนาคต ด้วยเหตุที่ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนจากโรตารี่ก็ดีแต่ องค์กรที่อยู่ใน พื้นที่เองนะฮะโดยการนำของท่านนายอำเภอ นะซึ่งถือว่าท่าน เป็นหัวหน้าส่วนที่สำคัญที่สุดในการที่จะ การ แล้วเรายังมีตำรวจนะครับเข้ามาอยู่ด้วย หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเห็นเป็นภาพที่ประจักษ์นะครับที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งนี้คือความร่วมมือร่วมใจใน เด็กในยุคใหม่นะครับต้องกล้ากราบเรียนว่าเขาคงไม่เหมือนเด็กในยุคของเรา เด็กในยุคใหม่เขาอาจจะมีความคิดก็มีบุคลากรโดยเฉพาะทางเช่นนักจิตวิทยาและนักสังคมเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็คงไม่มีท่านใดหรอกครับที่อยากเห็นลูกหลานของเราเข้าสู่ระบบกระบวนการยุติธรรม ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของผู้เสียหายหรืออยู่ในฐานะของผู้ต้องหาก็ตาม
นะครับรองอธิบดีอัยการภาคห้านะครับพร้อมคณะนะครับ ก็เรียนท่านสวัสดิการแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องนะครับเครือข่ายนะครับรวมถึงคณะกรรมการและสมาชิกนะครับ สโมสร โรตารี่เวียงโกสัยนะครับได้เกริ่นๆไปนิดนึงนะครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่วันนี้นะครับที่ ในพื้นที่นะครับเราจะมีศูนย์ในเรื่องของ การประสานงานนะครับโครงการความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในสภาวะการปัจจุบันเนี่ยนะที่ท่านทุกท่านที่เราได้รับทราบนะครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ผมได้กล่าวในเบื้องต้นนะครับ ก็ในหรือเป็น โอกาสอันนี้ใหม่ที่ดีนะครับที่เราจะได้มีศูนย์นะครับประสานงานในพื้นที่ ก็คงไม่รวมเฉพาะพื้นที่อำเภอเด่นชัยนะครับก็จะคงจะรวมถึง พื้นที่ใกล้เคียงนะครับที่จะได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการช่วยแก้ไขปัญหานะครับในทุกๆมิติในโอกาสต่อไปนะครับ
เด่นชัยนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ท่านได้เชิญมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดในวันนี้นะครับ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั้นนะครับในพื้นที่ของอำเภอเด่นชัยเนี่ยก็มี เด็กและเยาวชนนะครับที่กระทำความผิด นะครับน่าจะมีจำนวนหนึ่งคดีด้วยกันนะครับและมีเด็กและเยาวชนที่เป็นผู้ถูกกระทำนะฮะเกี่ยวกับล่วงละเมิดทางเพศสองคดีด้วยกันนะครับแต่ เป็นคดีอาญาแล้วนะครับรวมเป็นสามคดีด้วยกันนะครับ แต่ก่อนที่จะเป็นคดีอาญาก็จะมีเคสต่างๆครับของสถานีตำรวจภูธรเด่นชัยนะครับซึ่งเด็กและเยาวชนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ กระทำความผิดมากขึ้นหรือว่าเป็นผู้ถูกกระทำมากขึ้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเคสลักเล็กขโมยน้อยนะครับอาจจะเป็นเคสเกี่ยวกับการมั่วสุมรวมตัวก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับหรือว่ามีการแข่งรถในงานอะไรต่างๆนะครับก็มีหลากหลายเคสนะครับมักจะเป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับที่อายุแน่นอนว่าน้อยกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับทางตำรวจนะครับก็เป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่จะตอบโจทย์ในการแก้ปัญหานะครับแต่แก้ปัญหาอย่างที่ท่านนายอำเภอได้กล่าวไปว่าไม่ได้มีหน่วยงานเดียวนะครับที่สามารถแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนได้เพราะว่าเป็น เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ แล้วก็อธิบดีนะครับอัยการภาคห้านะครับที่บอกว่าเราต้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพให้กับเด็กและเยาวชนแพร่นะครับ โดยท่านกำนันหยาเนี่ยได้มาตั้งศูนย์ปฏิบัติการณที่นี้ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์สำคัญยิ่งนะครับ ซึ่งจะได้หานะครับ อย่างตำรวจเราเรื่องการบังคับใช้กฎหมายอย่างท่านอัยการอาจจะเป็นหลายนะครับ อย่างครูอาจารย์ต่างๆ อาจจะมุมมองทางด้านการศึกษา หรือทางฝ่ายปกครองอาจจะเรื่องการครอบครัวหรือการ ต่างๆนะครับ การเป็นอยู่ต่างๆของเด็กต่างๆนะครับ ก็จะตอบโจทย์และสามารถแก้ไขปัญหาได้หลากหลายมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ
เรียนท่านดรสนธยาเครือเวชนะคะ รองอธิบดีอัยการภาคห้า ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการภาค สามสามหกศูนย์ โรตารี่สากลค่ะ ท่านวสันต์ชัยนะเลิศวงศ์นะคะ นายกสโมสรโรตารี่เวียงโกไสนะคะ นายกสุชาติมาอุ่นค่ะ และสมาชิกสโมสรโรตารี่เวียงโกไสนะคะ ขอขอสวัสดีทุกท่านนะคะในวันนี้ค่ะสืบเนื่องจากเมื่อคืนนะคะ ทางสโมสรโรตารี่เวียงโกไสของเรานะคะ ได้การทำการเซ็น เอ็ม โอ ยู นะคะ เพื่อที่จะมาเปิดพิธีศูนย์ประสานงานโครงการความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน ร่วมกับสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่นะคะ และในวันนี้ค่ะดิฉันนะคะ อดีตนายกประภารัตน์ใต้กุลนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกร ขอเรียนเชิญนายกสุชาติมาอุ่นนะคะ ท่านได้มากล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านดรสนธยาเครือเวช รองอธิบดีอัยการภาคห้า พร้อมคณะอัยการทุกท่าน ท่านนายอำเภออำเภอเด่นชัย ท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆมลมิตร
ถ้าเราไปยืนอยู่ทางโน้น
โรตาเรียน
ส่งมาทางนี้มันจะอันนั้นก็
ท่านผู้นำชุมชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
แป้ก็
วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมของทุกปีนะครับ ถูกกำหนดให้เป็นวันโปลิโอโลก เพื่อให้เกียรติกับนักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ชื่อโจนัส เอ็ดเวิร์ด ซอฟนะครับ ซึ่งท่านได้พัฒนา วัคซีน โรคโปลิโอสำเร็จเป็นคนแรก นะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ในส่วนของโรตารี่สากลนะครับ ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับโรคโปลิโอได้อย่างไรนะครับ คือใน ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ทางโรตารี่สากลนะครับ ซึ่งในโครงการนี้นะครับ ก็นำไปสู่การทำให้โรตารี่ได้กำหนดโครงการ กำจัดโรคโปลิโอเป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุดครับ
รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานกิจกรรมอันมีความหมายนี้ เนื่องจากมีกิจกรรมสี่อย่างสี่กิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมปลูกป่า กิจกรรมมอบวีลแชร์ กิจกรรมปล่อยปลา แล้วก็ศูนย์ประสานโครงการร่วมมือด้วยนะคะ ดิฉัน เป็นผู้รับผิดชอบในโครงการมอบวีลแชร์ค่ะ ดิฉันขอเล่าความเป็นมาของโครงการมอบวีลแชร์ในเบื้องแรกนะคะ เป็นความร่วมมือของโรตารี่ สามห้าสองสาม สามสามห้าศูนย์ สามสามหกศูนย์ และมูลนิธิเฉาจังจื้อประเทศไต้หวัน
พานายกรัฐอัยการนะคะ แล้วก็รอบที่สองนะคะ ก็ร่วมระหว่างสมาชิกสโมสรโรตารี่ ถุงยังชีพสิบถุงและก็ มอบผ้าห่มสิบชุด สมาชิกทุกท่านค่ะ สมาชิกสโมสร
แม่ยกผ้าห่มขึ้น แต่บดีบังหน้า ก็จะเป็นตัวแทนเพื่อนำพันธุ์ปลาปล่อยสู่แหล่งน้ำสาธารณะนะคะ เออเนาะออกข่าวเนาะ
ได้เนาะไม่เป็นไรเนาะ ไม่ใช่ป่วยอะไรมากมายยกมาให้
ให้ให้ประธาน นะคะ
เสียได้
หรือว่าคุณมนต์ค่ะเจ้าของร้านเดอะพิซซ่าคอมพานีแพร่คนสวยแล้วก็จะไปปล่อยพันธุ์ปลากันที่อ่างเก็บน้ำแม่จั๊วและปลูกต้นไม้บริเวณหน้า
กินลำอยู่สบาย อาจารย์สดชื่นอาจารย์เป็นไร
จะได้เรียบร้อยนักเรียนเข้าแถวรับพิซซ่าแล้วก็ไอศครีมนะลูกนะ
ก็บอกว่าเออ
ค่ะ ที่อร่อยนะคะที่ของที่อร่อยจากเดอะพิซซ่าคอมพานีนะคะ แล้วก็มีไอศครีมด้วยค่ะถือว่าวันนี้นะคะได้
หันหน้าหันหน้ามาทางนี้หน่อยนะคะ
สักครู่สักครู่ท่านผอ
นายเอาต้นไม้ลงเงยหน้านิดนะคะ
นักข่าวของเราก็มาทำข้าวเลยนะคะ จนถึงกิจกรรมปลูกป่าและก็ปล่อยปลาค่ะรอติดตามข่าวสารทางแพร่ข่าวออนไลน์ค่ะ และฟ้าแม่ฟ้าหลวงมี
ครับ สวัสดีครับ กับผมนายสิทธิชัยกาจเจริญ กำนันตำบลแม่จั๊วะ คณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน จังหวัดแพร่ สำนักงานอัยการคดีเด็กเยาวชน จังหวัดแพร่ วันนี้ ได้ทำการเปิดศูนย์ ประสานงานโครงการความร่วมมือ ในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน จังหวัดแพร่ โดยท่านดรสนธิยาเคียวเวชรองอธิบดีอัยการภาค ห้า ได้มาเป็นประธาน ในพิธีการเปิดในครั้งนี้ สืบเนื่องจากสำนักงานอัยการคดีเด็กและเยาวชน จังหวัดแพร่ ได้ จัดตั้งศูนย์โครงการความร่วมมือของประชาชน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้คำปรึกษาแนะนำทางด้านกฎหมาย และดูแล ทุกสุขของประชาชน จึงได้จัดตั้งศูนย์ขึ้นณที่ทำการกำนันตำบลแม่จั๊วะอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ในครั้งนี้ ก็เพื่อวัตถุประสงค์ในการจัด ศูนย์ประสานงาน ในฐานะของคณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชน สำนักงานอัยการคดีเยาวชน และครอบครัวจังหวัดแพร่ได้ ให้การช่วยเหลือในการคุ้มครอง สิทธิเด็กเยาวชนและสถาบันครอบครัวในพื้นที่ของตำบลแม่จั๊วะและ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ในการ ให้คำปรึกษาแนะนำปัญหาทางด้านกฎหมาย และจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ความเห็นในการช่วยเหลือของเด็กและเยาวชน ในวันนี้นะครับ มีการนัดหมาย เพื่อสร้างตระหนักรู้ถึงศูนย์ ในการประสานงานให้กับหน่วยงานและองค์กรต่างๆในประชาชนในพื้นที่ จึงได้จัดกิจกรรมในการช่วยเหลือและแจกวินแชร์ ถุงยังชีพ ผ้าห่ม รวมถึงพันธุ์ป่า ปลูกต้นไม้และแจกต้นไม้ด้วยวันนี้นะครับ นอกจากกิจกรรมเปิดศูนย์ในวันนี้ครั้งนี้แล้ว เราได้ นำคณะไปปล่อยปลานะครับ พันธุ์ปลาโดยการสนับสนุนจากประมงจังหวัดแพร่ในการปล่อยปลาเก็บแสนตัวนะที่อ่างเก็บน้ำแม่จั๊วะ และเสร็จกิจกรรมปล่อยปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่จั๊วะก็จะมีการ ปลูกต้นไม้นะครับ โดยการสนับสนุนศูนย์เพาะชำต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้เกือบพันต้นนะครับ ที่ บริเวณป่าชุมชนตำบลแม่จั๊วะโดยการสนับสนุนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรโรตารี่เวียงโกไสนะครับเดอะพิซซ่า คอมพานีบ้านเขียวและไอศครีมนะครับแล้วก็อาหารเครื่องดื่มต่างๆนะครับโดยการสนับสนุนของภาคเอกชนนะครับภาคีเครือข่ายของเรานะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือและมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับ ครับขอขอบคุณครับ